อย่าไปลี้เล่นผู้เดียว สบายดีป้าลุงเร็วๆ เร็ว เพิ่นอยากกินขนมนะ <laughs> พี่น้องเอ้ย มันน่าฮักบวกกับตลกเด้บักน้อยๆ ตัวนี้นะ เจ้ามาหยังก่อนมื้อนี้นะ หือ พี่น้อง มันตอบแบบกูเบรกจนบ่ทันเลยนะ กูเข้าใจว่ามันสิตอบกูมาว่ามาดำนา มันตอบว่ามาเล่นมันน่ะ จบ จบค่ะ แม่นหยังสู ลูกไผก่อนนะ บ่ ลูกไผนี่นะ ฮะ เอ้า ตัวที่ 4 กำลังสิขึ้นไป มื้อนี้พ่อน้องมอสมาดำนาซ่อยเด้พี่น้องเอ้ย เนรมิตน้ำเอง บาดค่อยบาดแฮง น้ำมันคือมาบาดค่อยบาดแฮงวะ โอ้ คุณเนาะ
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
น้องมวยมันบ่มาเลยบ่ แล้วมันบ่มาเลย จูบน้ำดำพี่น้อง เบิดฝนแล้วบ่เนาะ หือ แค่แต่ดินก็บ่แห้ง ดินเปียกนี่ ดำห่างๆ โลด ดำห่างๆ โลด ไฮ่นี่นะ เออ แถวนี่นะ ปีแล้วนี่บ่ได้ดำดะ ดำห่างๆ โลดแม่บ่คอด มันฝุ่นได้นี่ จักหน่อยก็ขี้ควายนี่ไหลลงมานี่ ห่างทางนี้นะห่างบ่ได้ดอก ทางนี้มันโนน <laughs> ว่าทางนั้นห่างได้อยู่ บ่อน้ำหงอะนะ เออ มื้อก่อนนะ พอดีมีพี่สาว พี่สาวเพิ่นอยู่ทางอันสวีเดนพุ้นล่ะเนาะ เพิ่นทักเข้ามาทางไลน์ ทักมาทางไลน์ว่าเพิ่นอยากฝากเงินมา ฝากเงินมาให้น้องมอสกับน้องเยี่ยม น้องมอสยายกะ น้องมอสกับน้องเยี่ยมไปไว้ซื้อกินว่าซั่นนะ ไปดำนานี่ ว่าเจ้าไถนาแล้วแหละ เออ เพิ่นฝากเงินมา โอ๊ย โอ้ย ตกใจเบิด ง่อยใส่กับง่อย สิงกูเลยไหม หึ สิงกูเลยไหม หึ สิงกูเลยไหม หึ สิงเลยไหม ยังน้อย โพดโพ พี่เพิ่นฝากเงินมา 3,400 บาทเนาะ มาไว้ให้ไปซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละ บัดยามไฮ่ยามนา 3,400 บาท เงินสวีเดนนี่เงินอีหยังเนาะ ลืมแล้ว จับจุย จับจุย จับปัก จับจุย จับจุย จับปัก นางเอก มื้อนี้วันที่ 14 เนาะ หากว่าฝนสิฮอดมื้อนี้ พัดเริ่มเบิดมื้อนี้ มาสร้างว่า แล้วก็สิแดดเลยว่าซั่นว่า เห็ดปวกกะ ทางเฮายังบ่ทันออก เห็ดโขกเด้ เฮาเก็บเห็ดโขกขึ้นมาตอนเช้านี่ ไปเลาะผู้เดียวเฮา ว่าสิเขี่ยเห็ดโขกคักๆ เขี่ยไปเขี่ยมา พอไปเจองู บ่งูเหลือมกับงูเห่านี่แหละ อีกแล้ว โดดมาอีกแล้ว สิงเลยไหม หึ สิงเลยไหม หึ หึ ยังน้อย ส่องกระเป๋า ส่องกระเป๋า เออ ส่อง ส่องกระเป๋า ฟังเด้ มันหาเฮาแล้วมันบินมา มันหาเฮาบ่เห็น ความตาดีของมันน่ะ ยืนอยู่พี้มันก็แนมเห็น สิว่าแนวซั้น ดำเบิดกล้าแหละ มาพี้เด้อ ล้างมือมาพี้ สิเอาเงินให้นี่ หากมาดำนาให้มื้อเดียว ได้เงินเลย อู้ย โพดโพ จะแม่นดวงดีคัก น้องมวยมาตั้งเท่าใดมื้อแล้ว ยังบ่มีไผฝากมาให้อยู่ เอ้า <laughs> เนาะขวัญ <laughs> โอ้ย แม่นอีก มึงนี่ก็รับไวขนาดเนาะ 3,400 บาท เฮาบ่มีให้เด้อ 400 นะ แล้วจั่งเอาทีหลัง ไม่มี 400 โอ้ แม่บักวีน่ะ จ้างคนหลกกล้าบ่เนาะ คนคือหลายแท้ พี้มาล้างอีพี้มือนั่น เอาให้มันแล้วก็แล้วซะนะ สิให้พ่อดอกเป็นคนจับ <coughs> เอาเงินนี่ เงินไผวะ บ่มีไผตื่นโต เพราะว่าเขาบ่ฮู้เด้ว่าเป็นเงินไผ น้องมอส น้องเยี่ยม ยิ้มเป้ยโลด น้องมอส น้องเยี่ยม ป้าทางเมืองนอกเพิ่นฝากมาให้ มันสิเฮ็ดหยังวะ <coughs> <coughs> น้องมอส จับไว้เด้อ เฮาสิปิดคลิปแล้ว จับไว้ จับดีๆ แล้วเอาไปให้พ่อ โอเค โอเค ไปให้พ่อพู้น พี้ พ่อมึงพู้น ขอบคุณป้านะแม้ เฮาบ่ขอบคุณป้าทางเมืองนอก
ขอบคุณป้าที่ฝากเงินให้น้องมอส
เพิ่นว่าขอบคุณป้าหลายๆ เด้อที่ฝากเงินมาให้น้องมอส เพิ่นว่า ฝากมาให้ซื้ออยู่ซื้อกินบัดดำนา โอ้ย นางงามนี่กะเนาะ โพดอีหลี พอแล้วอ้าย พอแล้ว ฮับเอาเงินนะ เออ จับได้แล้วแหละ จับนำกันก่อนก็ได้มอส เดี๋ยวๆ เอาสิถ่ายรูปก่อนเด้อ โอเค
ขอขอบคุณเด้อที่ส่งเงินมาช่วยเหลือครอบครัวของข้าน้อย ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มี ปราศจากโรคภัยเด้อเอื้อยเด้อ
ขอบคุณหลายๆ ครับพี่ ขอบคุณหลายๆ ที่บรรเทาไปอีกเนาะ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินหั้นแหละ ยามไฮ่ยามนามันบ่มีเวลาไปหาอยู่หากินได๋ เบิดส่ำนั้น จูบน้ำดำนา นั่น ได้เงินแล้ว แล้วก็ไปให้อา ยังอยู่ 400 เด้อ เดี๋ยวสิให้ทีหลังดอก 400 นะ เอ้า พาราเธอได้น้ำมาแต่ไสนะ จูบคือกันบ่ เออ เธอก็จูบคือกันแน่ เฮาก็มีหมู่แล้วเด้ซั่นน่ะ ขอบคุณพี่หลายๆ ครับผม พี่ให้มา 3,400 ขอให้พี่ได้คืนไป 3 ล้าน 4 พู้นเด้อครับเด้อเนาะ <coughs> เออ มันเหี่ยซะเด้อ มันเหี่ยซะ ไปให้อาพู้น บ่เก็บเองนะพี่น้องเอ้ย ให้อา แม่น้องเทนเป็นคนจัดการธนาคาร <laughs> การคลังของครอบครัวน้องมอส แม่นแม่น้องเทน หลายคนก็อาจสิถามอยู่เนาะว่าเป็นหยังเฮาคือบ่ได้ไปถ่ายคลิปครอบครัวน้องมอส บ่ แบบว่าได้เงิน เวลาได้เงิน เวลาพวก โอ้ โทษที เวลาอันเอื้อยอ้ายเพิ่นฝากเงินมาให้กะฝากมาผ่านเฮานี่แหละ เฮาก็ให้แม่น้องเทนไป เอาไปให้นั่น มีแม่น้องเทนจัดการอยู่นะ เฮาเลยบ่ได้ไปเฮานะ เฮาก็ไปทางอื่น มันก็บ่ได้เป็นหยังดอกเนาะ ก็คือสิบ่ว่ากันดอกเนาะพี่น้อง โอ้ย ส่ำมันสิเป็นหุ่น ไฮ่นี่นะ ดำถี่โพด นี่ แถวนี่นะ แถวน้ำนี่ บ่อนน้ำอยู่นี่ ส่ำสิมีแต่เฟือง เออ มันงามได๋ บัดมันขึ้นมานะ มีแต่เฟือง บ่มีดอกฮวงข้าวเนาะ กับไฮ่โตนั้นนะ ไฮ่แคมคอกควายเขาเจ้านะ ทางนั้นนะ โอเคพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่ก็จากลากันเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจเบิดทุกคนที่ติดตาม ไว้พ้อกันใหม่คลิปถัดไปพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน มีเงินใช้กันหลายๆ ไปแล้วจ้า